ครับพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างครับผมเดี๋ยวผมสิลำให้ฟังจักหน่อยเนาะครับเนาะ เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรัชชานนท์ คนขอนแก่นตะแตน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  ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ ซ้ำว่าคลิปแรกนะครับเนาะที่ผมจะ มาขอฝากช่องอย่างเป็นทางการนะครับผม ครับพี่น้อง ก็สำหรับช่องของผมนะครับเนาะก็เป็นช่องสไตล์ที่ว่า แรงงานไทย ใจมักลูกทุ่งหมอลำครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม สำหรับพี่น้องคนใดที่ยังเป็นแฟนคลับหรือว่ายังเป็น แฟนหมอลำของ ออฟ รัชชานนท์นะครับเนาะ โอ้คือเว้าปานแต่ของเป็นหมอลำเก่าแท้ก็บ่แม่นเนาะครับแต่ว่าเพิ่นให้ฉายามาว่าหมอลำครับพี่น้อง ครับผมก็ ที่ยังเอ็นดูสงสาร เมตตาสำหรับผมนะครับเนาะออฟ รัชชานนท์ก็ มื้อนี้ก็อยากมาขอฝากอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง ยูทูป รัชชานนท์คนขอนแก่นครับพี่น้อง ว่าการใช้ชีวิตเป็นจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ได้ไปร้องบ่ได้ไปลำบ่นะครับตอนนี้คงบ่ได้ไปแล้วครับก็มีแต่ร้องเล่นอยู่นำหน้างานครับผม พอดีมาเป็นแรงงานต่างแดนนะครับ อยู่ในประเทศเกาหลีใต้พี่น้องเอ้ย ญ้อนว่าความทุกข์ยากล่ะครับผม ก็ มาเป็น ช่องก็เลยกลายเป็นที่มาของช่องที่ว่า ช่อง แรงงานไทยใจมักลูกทุ่งสไตล์นี้นะครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปก่อนๆก็ ที่ผมเคยเฮ็ดลงไปก็ อาจสิผิดพลาด แล้วก็มันบ่สมบูรณ์แบบแนวเรายังบ่รู้ช่องทางครับผมพี่น้อง คลิปก็อาจสิมีขรุขระบ้างนะครับผม แต่ว่าก็พยายาม เต็มที่ครับผมและและต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดให้ดีขึ้นนะครับเพื่อแฟนคลับเพื่อ เอฟ ซี เพื่อพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ผม สิได้มีอรรถรสบ่ครับเขาเจ้าว่าสิได้มีอรรถรสในการรับชมคลิปนะครับผม ก็ มื้อนี้ก็เลยมาฝากพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ไป กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็หรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งกิ้งให้ผมนำเด้อครับผมอยู่ในช่อง YouTube ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มีกลอนลำมาฝากจักเล็กน้อยนะครับพอหอมปากหอมคอ ผมเดี๋ยวผมสิลำให้ฟังจักหน่อยเนาะครับเนาะ แฟนๆฟังคงจื่อได้ กลับมาใหม่แล้วแฟนจ้า ขอขมาแฟนเพลง ผู้นั่งฟังอยู่ทางใต้ ออบ รัชชานนท์มาถึงแล้ว เสียงแซวแซว อยู่ใต้ลาง สวดจากบาทนะครับพี่น้องสวดสวดจากบาทนะครับผม และกลับมาสู่หนทางเทวดาเพิ่นปั่น ให้ลำร้อง ดอกกล่อมแฟน และย้อนความทุกข์ยากแค้น จังได้แล่นไปมา ขอขอบคุณแฟนจ๋าที่ซอยเชียร์โอ้ยนั่นละนะ จวดแต่แต่ตั้มแต่แต่ ครับพี่น้องเอาเอาซ้ำนี้ครับผมมัน ซีเวลาเกินครับพี่น้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผมมีแถมนิดนึงนะครับผมกะพอดีผมเคยไปลอง cover เพลงไว้นะครับผมลงไว้นกเจ้านะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้นะครับรบกวนพี่น้องเข้าไปชมเพลง cover นกเจ้านะพี่น้องศิลปิน คุณเก่งสยามครับผมฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับผมพี่น้องไปแล้วครับ